หนูหิวเหรอ อ่ะ พี่ให้
พี่ให้หนูแล้วพี่จะกินอะไรล่ะคะ
ไม่เป็นไรหรอก กระเพาะพี่เล็กอะอดได้อยู่แล้ว แต่หนูเนี่ยยังเป็นเด็กไม่ควรอดนะ อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
งั้นพี่ไปเก็บขวดต่อแล้วนะ เอาวะ ทำบุญทำทานหน่อยจ้า ทำบุญทำทานหน่อยจ้า ทำบุญทำทานจ้า ทำบุญทำทานหน่อยนะจ้า ขอบคุณจ้า เอาวะ อย่างน้อยอ่ะก็ได้มาหมี่หนึ่งถ้วย เอ้า น้อง เจอกันอีกแล้วเนี่ย นี่จะไปไหนอะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าหนูจะไปไหน
โธ่ นี่ยังหิวอยู่หรือเปล่า กินบะหมี่กับพี่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ หนูแย่งข้าวเหนียวหมูปิ้งพี่กินแล้ว หนูไม่อยากจะแย่งบะหมี่พี่กินอีก
แย่งที่ไหนล่ะ พี่เต็มใจให้ อะ แบ่งกันกินก็ได้ กินเยอะๆ
หนูขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ ที่ใจดีกับหนู หนูไม่มีอะไรจะตอบแทนพี่นอกจากสิ่งนี้ค่ะ
นี่ มันเพชรนี่น้องน้องไปเอามาจากไหนอะ
พี่ไม่ต้องรู้หรอกค่ะว่าหนูไปเอาเพชรมาจากไหน พี่ลองเอาไปขายดูนะคะ หนูว่าน่าจะได้เงินเยอะอยู่ นี่เป็นสิ่งเดียวที่หนูตอบแทนพี่ได้ค่ะ
น้องน้องไม่ต้องให้พี่ขนาดนี้ก็ได้นะ
พี่รับไว้เถอะนะคะ หนูอยากให้ อย่างนั้นหนูไปก่อนนะคะ
น้อง
นี่เธอ ถ้าจะมาขอทานแถวเนี้ย ออกไปเลยนะ
ฉันไม่ได้มาขอทานจ้ะคือ ฉันเอาเพชรมาให้ตรวจอะจ้ะว่าเป็นเพชรจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวนะ ขอทานอย่างเธอเนี่ยนะ ไปเอาเพชรมาจากไหน
มีคนให้ฉันมาจ้ะช่วยตรวจให้หน่อยนะจ๊ะ
เฮ้ย นี่มัน เธอไปเอาเพชรนี้มาจากไหน
มีเด็กไร้บ้านผู้หญิงคนหนึ่งให้ฉันมาจ้ะ ทำไมเหรอจ๊ะ
ก็เพชรนี่ มันเป็นสร้อยเพชรของตระกูลมหาเศรษฐีที่สั่งทำพิเศษ มีเส้นเดียวในโลก แล้วตอนนี้ลูกสาวของมหาเศรษฐีคนนั้นก็หายตัวไป มหาเศรษฐีคนนั้นกำลังตามหาอยู่ แต่ยังหาไม่เจอ
อะไรนะ จะบอกนะว่าเด็กคนนั้นคือ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอเรียนสายคุณอุ้ยหน่อยค่ะ นี่ค่ะคุณอุ้ย
เฮ้ย ใช่จริงด้วยอ่ะ
สร้อยเพชรเนี้ย ขอทานคนนี้เป็นคนนำสร้อยเพชรมาให้ฉันค่ะ
คุณเป็นใครเหรอคะ
นี่คือคุณอุ้ย เศรษฐีเจ้าของสร้อยเพชรที่ฉันบอก
คุณครับ คุณได้สร้อยเพชรนี้มาจากไหนเหรอครับ
พอดีว่ามีเด็กยากไร้คนหนึ่งอะค่ะแกหิวฉันก็เลยแบ่งอาหารให้แกกินแกก็เลยตอบแทนฉันด้วยสร้อยเส้นนี้ค่ะ
คุณเจอเด็กคนนั้นที่ไหนเหรอครับ คุณช่วยพาผมไปหาเด็กคนนั้นหน่อยได้ไหมครับ ผมคิดว่าเด็กคนนั้นน่ะน่าจะเป็นลูกของผมอ่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวฉันพาไปนะคะ
ได้ครับ
ทางนี้ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ทางนี้ค่ะทางนี้
ทอฝันทอฝันลูกพ่อ
คุณพ่อ
เดี๋ยวทอฝัน ทอฝัน เป็นไงบ้างลูก ลูกรู้ไหม ว่าพ่อเป็นห่วงลูกแทบแย่เลยนะ ทอฝัน อย่าทำแบบนี้เลยนะลูก กลับบ้านเราเถอะนะ
ไม่
ทอฝัน เลิกโกรธพ่อสักทีเถอะนะลูก
ไม่อะพ่อแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นพ่อไม่รักแม่แล้ว
ทอฝัน ฟังพ่ออธิบายก่อนได้ไหมลูก
ไม่หนูไม่ฟังปล่อยหนูหนูจะไปตามทางของหนู
เดี๋ยวทอฝัน เอางี้นะลูก ลูกให้โอกาสพ่ออธิบายก่อนได้ไหม แล้วหลังจากนี้ ลูกจะไปพ่อจะไม่ห้ามลูกอีกเลย
ก็ได้ค่ะ
ไม่ใช่ว่าพ่อ ไม่รักแม่ของลูกหรอกนะแต่เราสองคนรู้ดี ว่าแม่ของลูก ได้จากเราไปแล้ว พ่อแต่งงานใหม่แล้ว ผู้หญิงคนนี้รักพ่อ แม่ใหม่ของลูกเขาเป็นคนดีนะ ถ้าลูกเปิดใจลูกจะรู้
แล้ว พ่อรู้เหรอคะว่าแม่ใหม่เป็นคนดี
เพราะเขา คอยอยู่เคียงข้างพ่อ และช่วยเหลือพ่อเสมอมาตอนที่ธุรกิจของพ่อมีปัญหา เขาก็ยื่นมือเข้ามาช่วย แล้วเขาก็บอกว่า ไม่รังเกียจพ่อที่มีลูกแล้ว เขา เต็มใจที่จะรักพ่อ และก็รักทอฝันเหมือนลูกแท้ๆ เพราะแบบนี้ไง พ่อถึงแต่งงานกับเขา
แล้ว เขาจะรักหนูเหมือนลูกจริงๆเหรอคะ
ถ้าลูกอยากรู้ ลูกต้องลองเปิดใจ และให้โอกาสเขาแสดงให้ลูกเห็นนะทอฝัน
ก็ได้ค่ะ
จริงเหรอทอฝันขอบใจมากลูกที่เข้าใจพ่อ
แต่ก่อนกลับ พ่อช่วยทำอะไรให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
ทอฝันให้พ่อช่วยอะไรเหรอลูก
ตอนที่หนูหนีออกจากบ้านนะไม่มีใครช่วยหนูเลย นอกจากพี่ผู้หญิงคนนี้ เขาให้อาหารหนูประทังความหิว หนูอยาก ตอบแทนพี่เขาอะค่ะ พ่อช่วยให้รางวัลพี่เขาหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิลูก ขอบคุณคุณมากเลยนะครับ ที่ช่วยเหลือแกตอนที่แกลำบากอะ ผมขอเชิญคุณไปที่บ้านผมหน่อยได้ไหมครับ
เออ
นะคะพี่
เออ ก็ได้ค่ะ
นี่นะครับ ทานให้เต็มที่เลยนะครับ ถ้าคุณไม่อิ่มเนี่ยคุณบอกผม เดี๋ยวผมให้แม่บ้านทำเพิ่ม
โห แค่เนี้ยมันก็เยอะมากแล้วค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
แค่นี้ยังน้อยไปครับ สำหรับที่คุณเนี่ยช่วยลูกสาวของผม นี่ครับ ถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากผม
เออ เออ แต่นี่มันสร้อยประจำตระกูลคุณนะคะ ไม่ต้องให้ฉันก็ได้ค่ะ คือแค่คุณเลี้ยงข้าวฉันอะฉันก็ขอบคุณมากแล้วอะ
เพชรเนี่ย มันเทียบไม่ได้กับการที่ผมได้ลูกสาวของผมกลับคืนมาหรอกนะครับ ลูกสาวของผมเนี่ย มีค่ากับผมมากที่สุด ต่อให้ผม ต้องแลกกับทรัพย์สินทั้งหมดที่ผมมีผมก็ยอมครับ
แต่ว่านี่มันมากไปสำหรับฉันจริงๆนะคะ
มันไม่มีอะไรมากไปหรอกนะครับ อีกอย่างลูกสาวของผมเนี่ยก็ให้สร้อยเพชรคุณไปตั้งแต่แรกแล้ว เพราะฉะนั้น คุณรับไปเถอะนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
พี่เป็นคนดี พี่สมควรได้รับสิ่งดีๆนะคะ
มาครับ กินกันเลยครับ เต็มที่เลยนะครับ
พ่อคะ
ทอฝันลูก ทำไมลูกเข้ามาแล้วลูกไม่เคาะประตูก่อนอ่ะพ่อสอนแล้วใช่ไหมว่าจะเข้าคนอื่นอ่ะต้องเคาะประตูก่อนนะครับ
อุ๊ย หนูขอโทษนะคะ ว่าแต่พ่อทำอะไรอยู่เหรอคะ
อ๋อเปล่าเปล่าจ้ะพ่อไม่ได้ทำอะไรลูกแล้วลูกล่ะมีอะไร
พอดีย่าให้ตามพ่อลงไปกินข้าวอะค่ะ
อ๋องั้นเอาเป็นว่าทอฝันกับย่าเนี่ยกินกันก่อนเลยนะ เดี๋ยววันนี้พ่อมีธุระ
ค่ะ อย่างนั้นหนูลงไปกินข้าวกับย่าก่อนนะคะ หนูจะต้องไปโรงเรียนด้วย
จ้ะ
อ้าว พ่อไม่ลงมาเหรอลูก
พ่อบอกว่าให้กินก่อนเลยค่ะ
มาถ้างั้นก็รีบๆกินเถอะเดี๋ยวย่าจะได้ไปส่งที่โรงเรียน
ย่าจ๊ะ เมื่อกี้ พ่อทำท่าทางแปลกๆอยู่หน้ากระจกด้วยอะค่ะ แล้วตอนที่พ่อคุยกับหนูพ่อก็ไม่ยอมหันมาคุยกับหนูอะค่ะ
ไม่มีอะไรหรอกลูก คราวหลังอ่ะถ้าจะเข้าห้องพ่อน่ะต้องเคาะประตูก่อนนะย่าบอกหลายครั้งแล้วเนี่ย
ค่ะรู้แล้วค่ะ
ไปไปรีบกินข้าวเดี๋ยวย่าจะได้ไปส่งที่โรงเรียน เอาไหมอ่ะย่าตักให้ กินเข้าไปลูก
โอ้ย เลิศมากเลยอ่ะ มาตรงเวลาเป๊ะๆเลยนะจ๊ะน้องบอย <laughs> ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะน้องบอยสุดหล่อที่มาส่งพี่อ่ะ
นี่ครับ ยินดีนะครับพี่ เอาไว้วันหลังอ่ะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันอีก
ได้เลยจ้าปากหวานแบบนี้เดี๋ยวพาไปเที่ยวบ่อยๆเลยนะจ๊ะเดี๋ยวจะไปรับลูกไม่ทันเอาเป็นว่าพี่ไปก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนสิพี่ พี่คิดจะปิดบังเรื่องนี้กับลูกไปอีกนานแค่ไหน
อืม พี่ก็ ไม่รู้เหมือนกันน่ะก็จนกว่าลูกจะรู้ความจริงแล้วละมั้งแต่ว่าปอยเข้าใจพี่อยู่ใช่ไหมว่าทำไมพี่ถึงต้องทำแบบนี้อ่ะ
เฮ้ยผมเข้าใจ เอาเป็นว่าผมไปก่อนแล้วกันนะครับพี่ แล้วคราวหน้าเจอกันใหม่นะ
จ้าสุดหล่อ
อ้าวทอฝัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยังไม่มีคนมารับเหรอจ๊ะ เออเมื่อกี้น้าไปตลาดมาน้าเห็นผู้ชายหน้าตาคล้ายพ่อหนูเลยแต่ว่าแต่งตัวเป็นผู้หญิง เหมือนจะเป็นกระเทย ซ้อนท้ายรถผู้ชายมา หวังว่าคงจะไม่ใช่พ่อหนูนะจ๊ะ
หมายความว่ายังไงอะคะ
ไม่รู้สิน้าก็แค่สงสัยอะ
สงสัยอะไรอะคะ
สงสัยว่าพ่อหนูจะเป็นกระเทยไงล่ะ
ไม่นะพ่อหนูไม่ได้เป็นกระเทยอะน้าพูดจาเหลวไหล
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยทอฝันอยู่นี่นี่เองพ่อตามหาซะทั่วเลย ทอฝันนี่ลูกเป็นไรหรือเปล่าอ่ะ
เปล่าค่ะรีบไปกันเถอะ
ทอฝันทอฝัน รอพ่อหน่อยสิลูกทอฝัน
พ่อ พ่อ ไม่จริง
ทอฝัน
นี่พ่อเป็นตุ๊ดเหรอ
ทอฝันฟังพ่ออธิบายก่อนนะมันไม่ใช่อย่างนั้นน่ะ
จะไม่ใช่ได้ยังไงพ่ออย่ามาโกหกหนูนะหนูก็เห็นอยู่กับตาว่าพ่อเป็นตุ๊ด ทำไมน้าคนนั้นถึงหน้าตาเหมือนพ่อจัง เหมือนพ่อจริงๆด้วย พ่อ ทำไมอ่ะทำไมพ่อต้องโกหกหนูด้วย
ทอฝันทอฝันคือพ่อ ทอฝัน
ทอฝัน ทอฝันเป็นอะไรลูก เกิดอะไรขึ้น
พ่อเขา
พ่อเขาทำไม
หนูมีพ่อเป็นกระเทย
นี่ทอฝันรู้ความจริงแล้วเหรอ
นี่ย่าก็รู้เหรอ แล้วทำไมย่าถึงไม่บอกหนูอ่ะทำไมทุกคนถึงจะต้องโกหกหนูด้วยอ่ะ
ทำไมนะเหรอ ที่พ่อกับย่าต้องโกหกหนู ก็เพื่อตัวหนูเองไงทอฝัน
หมายความว่ายังไงอ่ะจ๊ะ
ไหนๆหนูก็รู้ความจริงแล้ว งั้นย่าก็จะเล่าให้หนูฟัง ทำไมที่พ่อกับย่าต้องปิดบังหนู พ่อน่ะเขาไม่ใช่พ่อแท้ๆของหนู และย่าก็ไม่ใช่ย่าแท้ๆของหนู
แค่นี้แหละเลิศแล้ว เอ๊ะ เสียงเด็กนี่ ทำไมมัน อยู่ใกล้ๆฉันเลยอ่ะ อ้าว โอกอีเป็ดจะแตกโอ้ย นี่มันเด็กนี่ใครมันเอาเด็กมาไว้ตรงนี้เนี่ย โอ้ลูกไม่เป็นไรนะลูก โอ้ย โอ้ย โอ้โหลูก โอ้โห ลูกสาวซะด้วย ใครมันเอาลูกสาวมาทิ้งที่นี่เนี่ยฮะคนเราสมัยนี้ทำกันได้ลงคอได้ยังไงเนี่ยโอ้ยน่ารักซะด้วย ไม่เป็นไรนะจ๊ะ ถึงจะไม่มีใครดูแลหนูอะเดี๋ยวเจ๊ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะดูแลเองฉันนี่นะจะเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่ให้หนูเองนะจ๊ะ ไม่ต้องลองนะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยน่าสงสารจังเลยลูก โอ้ยลูกสาวคนสวยของแม่กินนมเยอะๆนะจ๊ะจะได้สวยๆเหมือนแม่ไง เลิศอย่างนั้นแหละค่ะ <laughs> สวยได้ใครเนี่ย
ตาแทนตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไม่เคยเจออะไรประหลาดขนาดนี้มาก่อนเลยเว้ย
นี่นางชะนีประหลาดอะไรของแกฮะ
ก็กระเทยมีลูกนี่ไง
นี่อีชะนี นี่หล่อนนี่นะ นี่ฉันไปกระเทยมีลูกอ่ะมันผิดตรงไหนฮะมันไปหนักหัวหล่อนเหรอฮะโธ่
ผิดสิมันผิดธรรมชาติไงกระเทยนะเว้ยไม่ใช่ผู้หญิงมันจะมีลูกได้ยังไงแล้วลูกโตมาเนี่ยจะเรียกพ่อหรือจะเรียกแม่
อุตตา ดูปากสินั่นน่ะพูดอะไรออกมาเนี่ยนี่ ลูกฉันฮะฉันจะเรียกยังไงก็ได้มันไปเดือดร้อนซิลบัมของแกหรือไงฮะ ถูก
มันไม่เดือดร้อนหรอกแต่ฉันน่ะสงสารเด็กมันที่โตมาแล้วมีพ่อเป็นตุ๊ด
นี่
ฉันพูดความจริงไม่เชื่อแกก็คอยดูนะว่าเด็กคนนี้โตขึ้นมาคงอายจนแทบแทรกแผ่นดินหนีเลยแหละเพราะว่าไปไหนมาไหนก็มีแต่คนล้อมีพ่อเป็นตุ๊ด
เอาซะบ้า ที่ทางนั้นมันพูดมันก็ ถูกของมันนะ ไม่เป็นไรนะลูก อยู่กับแม่นี่แหละดีแล้ว
นี่หนูเป็นเด็กที่ถูกเก็บมาเลี้ยงเหรอ
ถึงหนูไม่ใช่ลูกแท้ๆของพ่อเขา พ่อเขาก็รักหนูมากนะทอฝัน รักมากถึงยอมปิดบังตัวตนที่แท้จริงของเขา เพื่อไม่ให้คนอื่นเขาล้อและดูถูกหนู
ทอฝันลูก คือ พ่อขอโทษนะ ที่พ่อต้องทำไปแบบเนี้ยก็เพราะว่า พ่อกลัวลูกอายคนอื่นเขาอะ พ่อก็เลยต้องจำเป็นต้องทำแบบนี้ลูก
หนูจะโกรธพ่อลุงได้ยังไงล่ะคะ ก็พ่อทำเพื่อหนูขนาดเนี้ย ทั้งๆที่หนูไม่ใช่ลูกแท้ๆของพ่อด้วยซ้ำ ตั้งแต่นี้ไปอ่ะพ่อจะแต่งอะไรพ่อก็แต่งได้เลยนะคะ ยังไงพ่อก็คือพ่อของหนู หนูก็ยังรักพ่อเหมือนเดิม
ทอฝันลูก ขอบคุณทอฝันมากเลยลูกที่เข้าใจพ่อ สวยสุดๆเลยอ่ะ
ให้พ่อเขาสิลูก
หนูมีของขวัญจะให้ค่ะ
อะไรเหรอจ๊ะลูก
พ่อก็ลองเปิดดูสิคะ
พ่อเปิดเลยนะ อุ้ยอันนี้พ่ออยากได้อยู่พอดีเลยอ่ะเลิศมากเลยลูกอุ้ยอุ้ยดูดิอุ้ยแปลง <laughs> ทอฝันนี่ลูกซื้อมาเองเลยเหรอจ๊ะ
ค่ะหนูทุบกระปุกซื้อให้พ่อเลยนะคะ แล้วหนูกับย่าก็ช่วยกันเลือกด้วยหนูอยากตอบแทนที่ พ่อเลี้ยงหนูมาจนโตค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะลูก คนสวยของพ่อ
หนูรักพ่อนะคะ
เฮ้ย เลิศมากเดี๋ยวพ่อนะจะสอนแต่งหน้าให้เองเลย